ครับอยู่ผม Dark Sword Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแมปไร่นานะครับ พร้อมคนสร้างอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็แบบนี้ก็เป็นอัปเดตสองนะ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อ่ะก็นี่เป็นช่องนะครับ ไปติดตามได้นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็น Facebook นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นโล่ อืม โล่ โล่ทอง <laughs> ไป ตรงนี้ วี พี มันก็เข้าไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาสร้างไว้เฉยปะ ที่ก็ร้านอาหารตามสั่งนะครับ อ่ะ อยู่ระหว่างการอัปเดต มันหยิบอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเค เราไปดูตรงนู้นเลย เดี๋ยวเร่งสปีดก่อน <laughs> ไม่ค่อยมีสปีด อืม นี่ก็เป็นที่ถ่ายรูป ห้องถ่ายรูปคู่ developer แต่มันเข้าได้หลายคนนะนะ ไปแล้วก็ไปดูต่อเลย อันนี้เป็นนานะครับ ไหนนา ก็เป็นไร่นานะ โอ้ยโอ้ยทำไมแหลก ทำไมแหลก ทำไมแหลก อุ้ยแหลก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  นี่ก็เป็นไรนานะครับอ่ะ มันก็นอนไม่ได้นะ นอนไม่ได้นี่ นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ <laughs> ก็เป็นน่าจะห้อง วี พี นะครับ อ่ะ ไปเราไปดูกัน ห้อง วี พี ตรงนี้เข้าได้ไหม ปกติต้องเข้าได้ เออ ตรงนี้แหละเข้าได้ แต่ถ้าคุณไปไปตรงนี้อีกทีมันก็จะเป็น น่าจะติดนะ ผมว่าผมเคยลองแล้ว น่าจะติด เนี่ยเป็นโจโจ้นะ อันนี้ก็ยังยังไม่มีอะไรนะ มันเป็นโจโจ้นะ นี่เห็นไหม มันไม่ใช่ วี พี Effect นะครับ อ่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ควรแก้หน่อยนะครับ อ่า ไอ้ตรงนี้ก็แก้ด้วยละทีนี้ cleaning room นะ มันจะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อได้นะ นี่นี่ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเสื้อได้นี่ เป็นไนกี้ก็เปลี่ยนเสื้อได้นะ โอเค เราไปดูต่อกันเลย น่าจะหมดแล้ว มีมีอันนึง มีอันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าออกทางนั้นเลย มันติด <coughs> ก็ผมมี วี พี นะ ออกได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เออ นี่ก็ถ้าเดินมา แต่ตรงพี่คชามันจะเป็นได้ achievement นะครับ อ่ะ ก็น่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ บาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไปแล้ว